สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องผู้ทุกคนมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วจ้ากับแก้วใจพาแซบจ้ามื้อนี้แก้วสิพาสุผู้สุคนมากินนี่เลยจ้า ขนมจีนน้ำยาป่าตีนไก่จ้าแต่ว่ามื้อนี้แก้วหาเส้นขนมจีนบ่ได้แก้วก็เลยเอาเส้น วุ้นเส้นมาแทนนะจ้ะพี่น้องแต่ว่าก็แซบคือเก่าจ้ามากินนำกันเลยจ้า มาแซบๆนำกันเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้แก้วก็อยู่ตลาดนัดคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้องเอ้ยอยู่กลางตลาดคือเก่าชีวิตแม่ค้าตลาดนัดเนาะจ้ะเนาะบ่ได้ไปไสนำบ้านเพิ่นดอกอยู่แต่ตลาดนัดนี่ล่ะ ลุยเลยจ้า ผักเฮาก็มีหลายอย่างอยู่พี่น้อง ใส่มือเนี่ยจ้ะเนาะมันแซ่บ มื้อใดก็อยู่แต่ตลาดนัดกลางป่ากลางดงนะพี่น้องเอ้ย น้ำยาขนมจีนเฮ็ดเองจ้ะพี่น้อง มาตลาดนัดพกแนวเฮ็ดมาเฮ็ดมากินนำพร้อมจ้า ซื้อเพิ่นกินบ่ถูกปากเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดกินเองจั่งแซ่บ ตลาดบ่ใหญ่พี่น้องมื้อนี้ หาขนมเส้นบ่มีจักร้านหาขนมจีนบ่มีจักร้าน น้ำยาปลาดุกจ้ะมื้อนี้ ลูกโดด ลูกโดดจักคำก่อนนะพี่น้องเนาะมันจั่งสิส่วง แซ่บอ่ะ มันกองกอง เผ็ดซี้ดซ้าดอยู่ขนาด หัวเขาก็มีพี่น้อง ก็ลืม แกเผ็ดบักถั่วหั่นไปไว้เถอะเนาะ ถั่วหั่นไว้ก็มีพี่น้องเอ้ย ลืม ผักหลายคักหลายลืมจ้ะ จักสิกินอีหยัง
ไปถามได้ครับผม ราคาตามป้ายเลยครับ
มันเขาผู้เดียวอยู่คือเก่าแหละจ้ะพี่น้อง เปลี่ยนกันกินจ้ะ กินพร้อมกันบ่ได้ ผู้หนึ่งกิน ผู้หนึ่งขายของ ตีนไก่เฮาก็มีจ้ะ ตีนใหญ่ใหญ่จ้ะ จะต้มเปียแล้วเด้อจ้ะ เจอลูกโดดไปหน่วยหนึ่ง เหี่ยฟดออกเลยจ้ะพี่น้อง
350 ก็มี
แซ่บจ้ะ แกมักซดน้ำอยู่พี่น้อง ผักก็หลายสิ่งหลายอย่าง ผักจักว่าสิกินอีหยังแหน่จ้ะ แซ่บคัก มาเด้อจ้าพี่น้องมากินนำกัน อาหารอีสานบ้านเฮากินอยู่ไสก็แซ่บจ้ะ กินไก่นะ ผักกันหลายๆ ถ้าแม่นเส้นขนมอีหลีแห่งสีแซ่บนั่นจ้ะพี่น้องเนาะอู้น้ำขนมนัวสุดยอด ปลาแดกนงๆซะเลยจ้ะ แห้งพี่น้อง ถั่วงอกจ้ะ ถั่วงอกกินกับ บักพริกใหญ่ก็ซื้อใจมาซื้อพี่น้อง เฮ้ยมันงามจ้ะ เพราะมันมีสีสันนะจ๊ะเนาะ
ปากป้อมเด้
ฮะ
ตัวเท่าไหร่
เห็นไก่จ้ะ
เหรอ
ก็เห็นของก็แล้วเลยจ้ะพี่น้อง
อยู่ฟังหน้ามานะฟังของอะนะฟังของฟัง
มันห่อนๆอยู่เลยจ้ะ
มันบ่แม่นเหรอ ฮะ โทรมาแล้วเหรอ หกล้อนะ รูปตารางอ่ะ รูปตารางอ่ะ
เหือฝึกเหือไฟ ห่อนหลายจ้ะ มาเด้อจ้ะเด้อกินนำกัน ผู้ใดคิดว่าสิกินหยังมื้อแลงนี่กินคิดบ่ทันออก ขนมเส้นน้ำยาเด้อจ้ะพี่น้องขนมจีนน้ำยาป่าตีนไก่อุ๊ยแซ่บสุดยอดเลย
บ้านอยู่ไสเจ้า สะพานหินบ่
นะ
อยู่สะพานหินบ่
การก็อยู่ บ้านไปเรื่อยๆนี่จะการที่หรอ
อยู่ไสวะ วังกะชัน
เออ บางเบนแล้วก็บางกระชันไปกัน ผมมาจากพุ่นที่เป็นบางกระชันก็แล้วก็ค่อยไปบางเบน เลี้ยวขวาตรงสามแยกบางกระชัน เลี้ยวซ้ายมาอีก
ราคาจ้ะ
บ้านอบตมาหัน งง บักนึงยังงงเลยบักนึงผ่านหน้าบ้านไปแต่ว่าเขาตำบลไทยรุ่ง เอาทาง วังหลุมนี่ก็ได้เนี่ยเข้าทางวังหลุมนี่แหละเล่นไป อันแรก เจ้ายี่แล่นเข้าตัวตำบลไทยทุ่ง เลี้ยวซ้ายมือ
อยู่ซ้ายพักต่อ
ทั้งลูกชิ้นอุ้ย
เออ
ทั้งลูกชิ้นทั้งตีนไก่จ้ะพี่น้อง
ต่อสำนัก
เออ
ที่พวกไปวัดข่าว คนบ่หลายครับ
ก็ว่ามันไกลอ่ะละ
โอ้ยแลนลัดเขาบางมุ่นนาคลัดล่อข้องหมดนะ
แล้วว่าบางนั้นก็ชวนพาไปอยู่กับน้อยแต่ก็ไม่ได้ไป
แต่ว่าต้องไปเร็วแน่วัดข่าวคนยางไว้
เหรอ
คนหลายเยอะแต่ว่ายางไว้
มาแต่ทีหยัง ไปตอนเรียนไม่ไปไหน
แล่น
นั่นแดนเหรอ
ไม่เดียวกัน
พฤหัสอ่ะ วัดข้าวอ่ะนะ
ครับ แต่ว่าต้องไปเอา
กินเบิดบ่น้อพี่น้องเอ้ย
มัน มีเป้าของไปเหรอ
เขาเลื่อยไฟแดงไปหน่อยนึงกับที่คลองเลย ไฟแดงบางมุนนาค เดี๋ยว อ่า ไฟแดง
ไปแดงบางนาค
ไฟแดง
ตรงไปข้ามแม่น้ำน่าน
ตามแม่น้ำไปแต่เป็นไฟแดงปตทน่ะ
กินบ่เบิดก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ย
ตรงไปหน่อยนึงกับมี เลี้ยวขอคลองมันว่า
เออ
แยกรอคลองอ่ะตรงไปเลย
เออเออ
ตรงไปอย่างเดียวเขา ก็ซ้ำกันแหละครับเอาคัน วันจันทร์
ไม่มีพระรหัสจันทร์
จันทร์เช้า
อืม
จันทร์เช้าพฤหัสบ่าย
จะต้องไปลองพฤหัสลองมึงก็หน้าวัดข้าวนะ
แต่ว่าคน ว่าจะลงเร็วนะคือว่าล่ะ
เราก็ไปตั้งแต่5 โมงเช้า
ประมาณ
ไปฮอดแต่มันเที่ยง นะเอา
เพราะ
ครับ
รอบเที่ยงพอ
ว่าผมไปหอดปุ่นไปสามครึ่งมันว่าทันเขา
บาย
ไปสามเนี่ยไปลงของแบบ
4 โมง
โมงเนาะ
เออว่าทันละ
คนยางอยู่ได้แป๊บเดียว คนรวมแล้วไปสามเม็ดอ่ะช่วงไปตอน แต่ก่อนคนหลายนะครับแต่ช่วงนี้ก็รู้กันนะ แต่ว่าโซนนั้นนะถ้าเขียนโซนนั้นมัน
ไปยังใกล้ก็ไอ้หนองไอ้ โพทะเลดอกเนาะ
พี่น้องเอ้ย
ใกล้ก็โพทะเลดอกว่า
จะกินไก่ตีนหนึ่งจ้ะ
ถ้าเขาล่อข้องไกลกว่าอยู่แล้ว
เหรอ
ถ้าเขาล่อข้องเขาหนักเลยนะ
เออ
ไกลกว่า กันจะหาหกโลนี่แหละ
อืม
ว่าไปพูดทะเลไกล
ว่าไกลแล้วโพทะเลว่ามาพิษป้าเหมือนกันเนี่ย
เดี๋ยวตีนไก่ตีนหนึ่งจ้ะพี่น้องแกกินบ่เบิด
ที่แรกผมก็แลนหมดแล้วเขาพูดทะเลเขาทุ่งน้อยเขาพูดแล้วไปวัดเท้า
แกอิ่มหรอก
อืม
จังไดมื้อนี้แกกับพ่อกับขออิ่มไปเท่านี้แล้วนะจ๊ะเนาะ
ลัดไปลัดมา
มื้อหน้าฟ้าใหม่จังมาพ้อกันใหม่นะจ๊ะเนาะม
เออไกลเติบื้พวกเรา
อนี้แกก็ขอตัวลาพี่ลาน้องไปเท่านี้กันจ้า อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แก้วนำแน่เด้อจ้าเด้ออย่าลืมฝากจ้องน้องใหม่แก้วใจพาแซบไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องแน่เด้อจ้ามื้อนี้ก็ขอตัวลาไปเท่านี้จ้าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย